SHERMAN SANTIWIWATTHANAPHONG นะคะ วันนี้ช็อต tee off ก็โอเคค่ะ แต่ว่าตีเหล็กดี หนูไม่ได้ตี driver ด้วยออกไม้สามก็จะขึ้นยาวกว่าคนอื่นนิดหน่อยก็ ถือว่าใช้ได้ค่ะวันนี้ แต่มีแบบช็อตพาร์ห้าที่แบบขึ้น wedge อะไรเงี้ยตีฉึกไปสองหลุมก็เลย ต้องไปซ้อม wedge นิดหน่อย แล้วก็มี tee off ไม้สามอะค่ะ ตีพาร์สี่สั้นตีไป แบบตีชึกอะแล้วก็เลยต้องขึ้นไฮบริดแล้วดีที่ save par ได้ ก็ถ้าเป็นสกอร์ก็ถือว่าพอใจใน6 under แต่ว่าถ้าเป็นในรูปเกมการเล่นวันนี้ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ายังมีผิดพลาดหลายช็อตเลย ก็เดี๋ยววันนี้ไปซ้อม drive เช็ควงนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ซ้อมชิปเพราะว่าหลุมสุดท้ายก็ชิปลั่น save par ไกลแต่ว่าดีที่ยังเก็บ putt ลง เป้าจริงๆ เป้าในแต่ละแมตช์แบบทุกแมตช์ที่เล่นพยายามจะควบคุมสติตัวเอง แล้วก็ ทำตาม routine แล้วก็ตามช็อตแบบว่าจะตีช็อตแบบไหน พยายามทำให้ได้ร้อยแบบ100%มากกว่า ไม่ได้หวังที่ผลงานว่าจะจบที่เท่าไหร่ สนามนี้ จริงๆจำไม่ได้ว่าเคยตีค่ะ แต่ว่าวันซ้อมอะ Facebook มาเตือนว่า 7 ปีที่แล้วคือตีที่นี่ ก็เลยน่าจะเคยตีที่นี่ครั้งหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณสมาคมที่จัดแมตช์ขึ้นทำให้พวกหนูได้มีแมตช์เล่น แล้วก็จัดแมตช์ได้ดีมากค่ะ มีมาตรการการป้องกันโควิด -19 ได้ดีด้วยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเชียร์ทั้งตัวหนูเองแล้วก็นักกอล์ฟสาวไทยทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ